ฮะ บอกแม่มุยที่เดี๋ยวลูก คู่ยัง ฮะ ดื้อจัง
หีบเอาก็น่า
อืม ว่าจะมีหมาอยู่มันบ่ค่อยจะไปเฮียนข่อย
อืมดีละมุย
มันอันนั้นหมามันย่านหมากัดมัน
มันย่านหมากัดมัน
ย่านหมากัดมันว่า ห้องบักแข้ง
รู้จักย้านเป็นอยู่ติ
อืม
อืมมันย่าน
เอาหญ้าไปโยนใส่ตุ่มไว้พ่อลุงบอกว่าไปหอบหญ้าไปให้แม่มุย เอาไปโยนไว้
บักคำ บักคำ ขุน ขุนเขา
มาสิมา
ซ่อมยังลูก ซ่อมอีหยังอะ ฮะ
เอาแม่ย่าผู้ใดไปเฮียนดีเฮียนสการ
อีนึกเด้
โอ้อีพุ่นมันบ่อยู่นี่
อีนึกไป
เอามุยไปเป็นหยัง
แม่ย่าพา